เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเอา พวกเศษไม้ที่มันติดกับ ตะข่ายเนี่ยออกนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการหว่านแหด้วยวิธีการที่ถูกต้องเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าวิธีการหว่านแหที่ถูกต้องมันทำยังไงนะฮะ เรามีชาวประมงมาด้วยคนหนึ่งนะฮะ ผมสั่งตรงมาจากเมืองเลยเลยนะฮะ
แต่ไม่แง่มาแดงเด้อว่าเนี่ยแง่มาแดงเนี่ย
อ๋อแห่มดแดง
คนไทยเลย
ใช่เลย ตอนนี้กำลังสร้างแห่อยู่ แห่นี่มันเป็นขี้ยาติดอยู่ด้านล่างสิเขาก็เอาออกคันบ่ออกมันก็สิคล้องแล้วมันก็สิหว่านยาก
อืม
นะครับนะ เพราะว่าการหากินเนี่ยก็มันก็บ่ได้ง่ายเพื่อที่ไอ้ เฮ็ดหุ่งเฮ็ดแห่มาหยังแล้วโอ้ลำบากหลาย
ผมก็เลยต้องได้มาช่วยเขาเนี่ยฮะ
ดูสิ ง่าไม้เล็กๆน้อยๆนี่มันก็มี
ผมเป็นพิธีกรที่มีความชำนาญในการแกะมากเลยนะเห็นไหมเนี่ย ผมดูจากชาวประมงเขาทำแล้วผมรู้สึกว่า <laughs> เขาทำได้ <laughs> ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ผมก็เลยต้องช่วยเขานะฮะ แต่เนี่ยตอนนี้เขาเรียกว่า พอเราสางออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะ ทำให้เรา เวลาเราเหวี่ยงเนี่ย จังหวะที่เราเหวี่ยงเนี่ยมันก็จะทำให้ตัว ตาข่ายเนี่ยมันกางออกมาเป็นวงกลมนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรา มีไอ้ พวกเศษไม้อะไรเยอะๆเนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะ กางออกได้นะฮะ เนี่ยความหนักของตัวเนี้ย เนี่ยความหนักของตัวเนี้ยเนี่ย โซ่ตัวเนี้ยเนี่ยจะเป็นตัวที่ลงไปถึงข้างล่างนะฮะ แล้วมันก็จะเป็นตัวที่ครอบแล้วก็ให้ปลามันอยู่ข้างในตะข่ายได้นะฮะเนี่ย โซ่เนี่ย เราจะไม่ลงไปในน้ำนะฮะ เราจะทำการหว่านโดยการที่หว่านลงไปแล้วเราก็จะดึงขึ้นมาเลย
อยู่ข้างเทิง
เขาเรียกว่า ชักแหป่ะ ผมก็ต้องถามชาวประมงอะฮะ ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
เขาเรียกว่าอะไรครับชาวประมง
เขาเอิ้นว่าลาวแห ลาว
ล่าวล่าว
ลาว ภา
ห้าวห้าวห้าว
ษากรุงเทพเขาเรียกว่าลบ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  ต่อไปก็จะถึงขั้นตอนการทำบาปแล้วครับ
ต่อไปนะฮะเป็นขั้นตอนของการ โชว์วิธีการหว่านแหนะฮะ วิธีการหาปลาของชาวประมงนะฮะ
เราใช้แล้วหลับ ใช้แล้วหลับ
เราจะมาดูวิธีการหว่านแหนะครับนู่นชาวประมงผมคนหนึ่งนะฮะ ผมสั่งตรงมาจากขอนแก่นครับ
เดี๋ยวรถเอามาทีนั้น
ไป แล้ว อ้าวชาวประมงผมอยู่ดีๆหงายหลังไปแล้วครับ งานเข้าแล้ว พระเจ้าจอร์จ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหว่านแหที่ถูกต้องนะฮะ เราจะไม่ได้ลงไปในน้ำนะฮะ แต่ว่าเราจะหว่านอยู่ข้างบนแล้วก็ชักมันขึ้นมาเลยนะฮะ แล้วเราจะดูว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะฮะ ได้ ให้ 10,000 ไม่ได้ เสีย 10,000
โอ้
<laughs> ไปดูกันเลยครับว่าเขาจะทำยังไงนะฮะ ดูวิธีการหว่านแหนะฮะ
อันนี้คือการหว่านที่ถูกต้องนะครับ
เป็นวิธีการหว่านที่ถูกต้องนะฮะตอนนี้
ตั้งประมาณ 45 องศาครับแล้วก็โยน แล้วก็นับในใจ 1 2
โอ้ เห็นไหมถ้าเป็นวิธีการที่ถูกต้องเนี่ยครับมันจะกางออกมาอย่างนี้เลยนะฮะเห็นไหมฮะ
ให้เชือกมันไป
แล้วเดี๋ยวเราจะดึงเชือกที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะฮะเราจะดึงเชือกนั้นขึ้นมานะฮะแล้วเราก็จะไม่ลงไปในน้ำนะฮะ
เดี๋ยวเอาไม่ เฝ้าเดี๋ยวเอาไม่ตอนนี้เรารอให้ลูกแหมันลง ลูกแหมันลงไปท่อปลา
แต่ตอนนี้ ใช่ตอนนี้ลูกแหมันกำลังลงไปอยู่ข้างล่างแล้วนะฮะลูกแหที่ผมโชว์เมื่อกี้เป็นลูกโซ่เมื่อกี้มันไปถึงพื้นดินแล้วเดี๋ยวเราก็จะดึงเชือกที่
เราไปหาไม่เศร้ามาด้วยหาไม่เศร้ามา
โผล่ขึ้นมานะให้
ไม่สั่งที่ว่าผมว่าเนี่ย
ดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะฮะผมว่าไปหว่านตรงนั้นอาจจะได้เป็ด <laughs> ขึ้นมากินก็ได้ <laughs> ผมว่าหว่านตรงนั้นน่าจะได้เป็ดขึ้นมากินนั่นแหละ
หาไม่เศร้าเพื่อรวบไป
เราจบการทำรายการเพียงเท่านี้นะฮะ ขอจบการทำรายการเพียงเท่านี้แหละเรามาดูกันว่าผมจะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวผมจะมาส่งคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันบ๊ายบายสวัสดีครับ